I see no change. Wake up in the morning and I ask myself, it's life worth living? Should I blast myself? I'm tired of being poor, even worse than black. My stomach hurts, so I'm looking for a purse to smash. Cops give a damn about a Negro. Pull a trigger, kill a nigga, he's a hero. Get it back to the kids who the hell cares. One less hungry mouth on the well. I see no change. Wake up in the morning and I ask myself, it's life worth living? Should I blast myself? I'm tired of being poor, even worse than black. My stomach hurts, so I'm looking for a purse.
สวัสดีครับผมพบกับกัปตันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูนี่ครับ เป็น CX30 นะครับ อันนี้เป็นรุ่น100 ปีนะครับ คันนี้เป็นรถของเพื่อนผมเองมาอุดหนุนกันเองเลยนะครับ ของอั๋นเดี๋ยวอั๋นจะมารับรถกับเราอีกเนี่ยวัน 2 วันนี้แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้พามาชมกันก่อนว่าคันนี้อั๋นทำอะไรไปบ้างแล้วก็ติดอะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยวมาชมกันครับ มาแล้วมาชมกันดีกว่าครับว่าคันนี้อั๋นใส่อะไรไปบ้างนะ อันนี้คันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าอั๋นเลือกออปชันเองทั้งหมดเลยนะครับทำไมถึงเลือกเองทั้งหมดมารอดูแค่ล้อนี่ดูล้อก่อนเลยดีกว่าไฮไลท์ผมว่าน่าจะอยู่ที่ล้อแล้วเป็น CX30 รุ่น100 ปีนะครับบอกก่อนเลยตัวนี้เป็นรุ่น100 ปี รุ่น100 ปีพิเศษยังไง ภายในจะเป็นสีแดงคั่นด้วยคอนโซลขาว ตัวนี้ก็จะพิเศษเป็นรุ่น limited ที่ทำมาแค่ในเฉพาะช่วงนี้เนาะส่วนอั๋นเนี่ยเลือกเป็นล้อสีดำ Super Black Flat เป็นตัวดำด้านนะครับหล่อดุมากทำเหมือนใกล้เคียงกับสีล้อแม็กของรถซุปเปอร์คาร์เลย พามาชมก่อนดีกว่าว่า CX30 เนี่ย ฟังก์ชันของตัวรถเอาเป็นแบบของเดิมๆของเขานะครับ มีอะไรมาบ้าง มีตัวข้างหน้าโลโก้ที่เป็นโลโก้ รูปทรงเหมือน 3 มิติเนี่ย ตัวนี้จะมีเรดาร์เหมือนเดิม ก็เป็นตัว Mazda Radar Cruise Control แล้วก็ TTS ในการขับตามคันข้างหน้าได้นะ จะมีเซ็นเซอร์หน้าให้เรียบร้อย 4 จุดนะครับ แล้วก็มีกล้อง 360 กล้องให้เห็นรอบคันเลย ตัวนี้ก็มาพร้อมกับตัวไฟโปรเจคเตอร์ LED เหมือนเดิมครับ ส่วนสเปค เขาใกล้เคียงกับ Mazda 3 เลย ถ้าใครอยากรู้สเปคเพิ่มเติมนะ เดี๋ยวทำคลิปแยกให้หรือไปย้อนกลับไปดู EP แรกก็ได้ Mazda 3 ผมบอกไปแล้วเรื่องของระบบไฟหน้านะ ฟิล์มอันเลือกใส่เป็นตัวฟิล์มเซรามิก ตัวนี้เลือกเป็นของยี่ห้อ Hi-Kool Bravo ตัวนี้ก็รับประกันนานถึง 7 ปีเลย ความเข้มตัวนี้เลือกเป็นบานหน้า 40 รอบคัน 60 นะครับ ก็จะทำให้ขับขี่กลางวันไม่ร้อนมาก แล้วก็กลางคืนยังมองเห็นสบายด้วย เนื่องจากคุณสมบัติของฟิล์มเซรามิกนะครับ อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้ว คนข้างนอกมองเข้าไปก็จะเห็นว่ามืด แต่คนข้างในมองออกมาก็จะดูสว่างกว่าที่ข้างนอกเห็นนะครับ อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติที่ดีของฟิล์มเซรามิกเลย อีกอย่างเลยฟิล์มเซรามิกความคงทนเนี่ยค่อนข้างสูงมาก สู้แดดสู้อะไรได้ดีมากเลยครับ แล้วก็ตัวนี้นะฟิล์มสลูปอันก็ติดฟิล์มสลูปเป็นเบอร์ 80 ความเข้มเนี่ยกำลังดีเลย เพราะว่าขับตอนกลางวันนะ เปิดสลูปรับแสงธรรมชาติได้ดีเลย เพราะว่าอันนี้ก็ไม่ร้อนด้วยฟิล์ม 80 พามาชมกันต่อ คันนี้ อ่านเลือกเป็น เคลือบแก้วแต่เลือกเป็นเคลือบแก้วตัวท็อปที่สุดเลยนะครับมีการปรับผิวส้มการปรับผิวส้มเนี่ยทำให้รถของอันนะมีความเงาฉ่ำกว่ารถทั่วไปแน่นอนจะปรับชั้นผิวเนี่ยทำให้ความเบลอเนี่ยแทบจะไม่มีเลยครับสังเกตได้จากตัวหลอดไฟเนาะเนี่ยตัวหลอดไฟที่เราเห็นเนี่ยความเบลอมันจะมีอยู่นะแต่พอปรับผิวส้มมาปุ๊บเนี่ยครับความเบลอจะหายไปแล้ว ตัวนี้ก็คือเป็นข้อดีของการปรับผิวส้มเลยแต่ราคาปรับผิวส้มก็จะมีความแพงขึ้นมาหน่อยเพราะว่างานเขาละเอียดกว่าเนาะทำหลายขั้นตอนกว่าแต่ว่าถ้าคุณรักรถจริงๆเนี่ยแล้วก็อยากได้ความเงางามที่มันเงามากๆอ่ะผมแนะนำเลย ตัวเนี้ยไม่ผิดหวังแน่นอนลบคำสบประมาทที่พูดกันมาก่อนเลยว่าเห็นรถคันนี้แล้วเคลือบแก้วแล้วหรอเคลือบแก้วแล้วหรอเนี่ยทำผิวส้มมานะผมบอกเลยว่า โคตรเต็มครับผมสุดยอดเลย อ่ะไปแล้วเดี๋ยวผมพาเดินมาดูห้องเคลือบแก้วของเราก่อนดีกว่าเพราะว่าอยากจะให้ลูกค้าทุกคนนะครับที่สนใจกำลังจะทำเคลือบแก้วเนี่ยไม่ว่าจะออกรถใหม่ไปแล้วหรือว่ายังไม่ออกและอยากทำแพ็กเกจพวกเคลือบแก้วเพิ่มเนี่ยเราอยากให้ดูเลยนะว่าห้องเคลือบแก้วของเราเนี่ยเป็นห้องแอร์นะครับแล้วก็เนี่ยมีไฟส่องเห็นริ้วรอยของรถเนี่ยเติมน้ำยงน้ำยาเนี่ยมันจะเห็นชัดมากเนาะแล้วก็ไม่ได้รับฝุ่นเพราะว่าเขาทำในห้องแอร์เห็นไหมครับเนี่ยเป็นห้องปิดเลย ตรงนี้ผมคิดว่ามันก็คือเป็นเคลือบแก้วที่เต็มระบบของเราอีกหนึ่งอย่างนะครับ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ มาชมอั๋นกันนะว่าอั๋นมารับรถแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ แล้วตอนนี้ก็อยู่กับอั๋นแล้วนะครับผมวันนี้อยากถามอั๋นหน่อยว่าทำไมถึงตัดสินใจอยากออก CX30 และเนี่ยที่สำคัญคือรุ่น100 ปีที่ได้ชมกันไปแล้วนะครับอ่ะถามอั๋นก่อนครับ
ในส่วนตัวผมนะครับที่ชอบ CX30 เพราะว่าศึกษาในแบบ segment เดียวกันหลาย ๆ รุ่นนะครับผมรู้สึกว่าประทับใจใน CX30 อะครับยิ่งรุ่น100 ปีแล้วหรูหราหรือความแบบ ยังไงอะผมพูดยังไงดีครับมัน
มันบรรยายไม่ถูกใช่ไหม
บรรยายไม่ถูกครับแต่ว่าวัสดุข้างในเขาเก็บรายละเอียดดีมากเลยครับแล้วก็ความเงียบในห้องโดยสารระบบเครื่องเสียงอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกว่ามันประทับใจผมนะครับก็เลยตัดสินใจเลือกมาซื้อกับคุณกัปตันนะครับยิ่งได้เจอกัปตันนี่เขาบริการดีมากเลยครับ
ครับ
แล้วก็ให้คำปรึกษาที่รู้สึกว่าโอ้ดีดีจริงครับครับ
แล้วขออีกคำถามสำคัญเลยว่าอยากรู้ว่าเนี่ยทำไมถึงตัดสินใจทำล้อดำเพราะว่าเนี่ยตั้งแต่ผมขายรถมาน่าจะเป็นคันแรกเลยนะที่ลูกค้าตัดสินใจทำล้อดำอย่างเงี้ยครับอยากถามหน่อยว่าทำไมถึงชอบถึงล้อดำถึงอยากทำล้อดำครับ
ถ้าย้อนกลับไปก็สมัยผม
ย้อนนานไหมครับ
อ๋อเอางั้นนะครับก็อยากทำนะครับเห็นว่ามันตัดแล้วสวยดีครับก็เลยคิดว่าแล้วยิ่งดุมสีแดงนะครับดุมในแม็กเนี่ยครับผมรู้สึกว่ามันตัดกับแม็กสีดำแล้วมันสวยครับก็เลยตัดสินใจว่าทำครับ
แล้วก็สุดท้ายเนาะอยากให้ อันพูดถึงเคลือบแก้วพออันเลือกเป็นเคลือบแก้วตัวท็อปสุดเลย ถามความประทับใจเอาดีกว่าจากคนที่เห็นรถและหลังจากเคลือบมาว่าชอบมากขนาดไหนเนาะขอเป็นคำถามสุดท้ายแล้วกันครับ
โอ้นี่อันนี้คือวางมือบนรถไม่ได้ลื่นนะฮะมันจะลื่นอย่างนี้นะฮะครับโอ้คือถ้าในเว็บแรกผมมี impression แรกผมก็คือ first impression คือมันฉ่ำมากเลยครับแล้วมันรู้สึกว่ามัน โอ้โห เงาวับฮะสวยมากครับ <laughs> อย่างเงี้ยขอบคุณมากครับ
โอเคครับโอเคครับนั้นก็ถามอั๋นเท่านี้เนาะยังไงก็ขอบคุณอั๋นมากนะครับ เดินทางปลอดภัยเดี๋ยวนี้จะขับกลับชุมพรเลยเนาะก็
ครับ ครับครับ
น่าจะได้ลองรถแบบคุ้มเลยอะครับ ก็ยังไงก็ขอให้ขับขี่ปลอดภัยครับ แล้วเดี๋ยวมีโอกาสคันหน้าก็มาดูมาด้าใหม่นะฮะโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ